กระทรวงการคลังได้เสนอความเป็นไปได้ของแหล่งเงินในโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนอกเหนือจากการออก
นโยบายดิจิทัลวอลเล็ต
มอบหมายให้กระทรวงการคลัง
เป็นอีกหนึ่งในนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้เกิดการจับจ่ายใช้สอย ยกระดับคุณภาพชีวิต สร้างโอกาสในการประกอบอาชีพ ภาคธุรกิจเกิดการขยายกิจการ เกิดการจ้างงาน และการหมุนเวียนของกิจกรรมทางเศรษฐกิจ โดยมีเงื่อนไขให้คนไทยอายุ สิบหก ปีขึ้นไป ที่มีรายได้ไม่ถึง เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือน หรือมีเงินฝากไม่ถึง ห้าแสน บาท รวม ห้าสิบ ล้านสิทธิ์ ซึ่งมีระยะเวลาการใช้สิทธิ์ทั้งสิ้น หก เดือน รวมถึงมีการขยายรัศมีการใช้จ่ายในระดับอำเภอ ที่จะระบุไว้ในบัตรประชาชน คาดการณ์ว่าประมาณไตรมาส สาม กรกฎาคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเปิดลงทะเบียนร้านค้าและประชาชน ส่วนไตรมาส สี่ ตุลาคมถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เงิน หนึ่งหมื่น บาท จะจ่ายให้ประชาชนตามหลักเกณฑ์
ก็มีความรู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็อยากได้นะคะ เพราะว่าการที่รัฐบาลให้เงินเท่ากับเห็นคุณค่าของประชาชน แล้วก็ ในภาพรวมการใช้จ่ายในภาพรวมก็จะดีขึ้น เศรษฐกิจก็จะดีขึ้นค่ะ
ก็ดีครับก็คิดว่าจะสามารถช่วย ในเรื่องของ ความ ขัดสนนะครับ แล้วก็ได้แก้ปัญหาในส่วนของค่าใช้จ่ายในครัวเรือน
เพราะว่าก็ดีนะความคิดตัวนี้ที่รัฐบาลได้คิดความคิดตัวนี้ขึ้นมาเงินตัวนี้ได้กระจายถึงกับประชาชนที่ยากจนที่ต้องการจ่ายเบี้ยเมื่อที่แต่ละวันที่ก็ว่าเออซื้อปลาดักด้วยแล้วก็นี่นะว่ารัฐบาลได้ปลาได้เงินตัวนี้มาเขาเอาไปซื้อก้อนจ่ายจ่ายในบ้านกินข้าวข้าวสารอะไรแบบนี้นะมันก็มีประโยชน์เพราะว่ามันก็มีประโยชน์นะ
เพื่อให้เกิดความโปร่งใสและป้องกันการทุจริต สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.จึงแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อศึกษาและดำเนินการ รับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับนโยบายรัฐบาล กรณีการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ต เพื่อศึกษารายละเอียด ผลกระทบ และความเสี่ยงต่อความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นจากการดำเนินโครงการตามนโยบายดังกล่าว
หนึ่งไตรมาสสามลงทะเบียนร้านค้าและประชาชน สองไตรมาสสี่เงินถึงมือประชาชน ที่ประชุมวันนี้ท่านก็เห็นว่าประชุมกันประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ทุกภาคส่วนเห็นด้วยหมด ไม่เป็นเลขาธิการสภาพัฒน์ไม่เป็นผู้ว่าผู้ผู้ว่าแบงค์ชาตินะครับ เห็นด้วยในในขั้นตอนทั้งหมด เพราะนั้นก็เดี๋ยวคอย ฟัง ข่าวดีวันที่สิบหก
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนโยบายของรัฐบาล ภายใต้การนำของนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ที่ต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศ และสร้างรอยยิ้มให้กับพี่น้องประชาชน ยืนยันไตรมาสสี่ เงิน หนึ่งหมื่น บาท ถึงมือประชาชนแน่นอน ทีมข่าว เอ็น บี ที South รายงานจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี